ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมครับสำหรับรถที่ใช้งานมาแล้วเราก็สามารถทำการเคลือบแก้วได้เช่นกันนะครับและคันนี้เป็นตัวอย่างรถสีดำที่ไม่มีผลึกเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยจะมีริ้วรอยจากการขัดเนี่ยพวกนี้เป็นริ้วรอยจากการขัดจากเครื่องโรตารี่เครื่องโรตารี่คือลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับการหมุนของเขาก็จะหมุน ค่อนข้าง เร็วนะฮะแล้วก็แรงเกิดความร้อน จะเกิดรอยอย่างเงี้ยทุกๆครั้งไปก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้รถคันนี้มาเป็นสภาพอย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับอันนี้มาอย่างนี้เลยนะครับมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับแน่ ก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่เราสามารถทำได้หมดแต่ก่อนจะเคลือบเราจะทำการขัดให้เรียบร้อยก่อนสำหรับรถเก่าก็จะใช้เวลาในการทำงานที่ค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับรถ Hyundai H วัน นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคันเลยจะบอกว่าสีไม่มีผลึกเมทัลลิกนะครับแล้วก็ทำงานค่อนข้างยากแต่หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วอันนี้คือขัดขัดด้วยเครื่องขัดโรตารี่เมื่อสักครู่นี้นะครับเรามาดูฝั่งที่เริ่มขัดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ฮะเริ่มขัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เสร็จสิ้นนะเห็นไหม แตกต่างเลยครับอันนี้ ขัดโรตารี่อันนี้ขัดด้วย ดี เอ นะครับอ่าก็จะใช้เครื่องขัดลักษณะอย่างนั้นในการขัดนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าความสุดจะเป็นยังไงนะครับเครื่องขัดโรตารี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อืมโอเคครับสวัสดี